อันนี้คือที่นวดนะครับ
เมื่อยเลยอ่ะ
แล้วดูทางทางเข้าไปนวด
หนักกว่าเดิม สามารถสู้แต่แต่โอ้ยคนคน ใช่มันจะมาหมดอย่างนี้อีกนะ มันเลยเป็นอย่างนี้ไง
เอาใจเอาสนใจงานตัว
เอาเอา
อืม
เองก่อนอ่ะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม ครับ
วันนี้ก็มาพบกับพวกเรานะครับ
อุ้ยแม่งชั่ว
นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่อ่ากิจกรรมทริปอ่าเลยหนองคาย
เลยหนองคายแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ที่นี่
อ่าที่ นะครับเราอยู่ที่โรงแรมวงสายสิรินะครับโรงแรมวงสายสิรินะครับเป็น
อืมเป็นเป็นโรงแรมที่เรามาพักค่ำคืนนี้ที่เชียงคาน
ใช่โรงแรมนี้ก็จะอยู่ติดกับถนนคนเดินเชียงคานเนาะ
ใช่ติดถนนคนเดินเลย
นะครับ ติดกับ
ลองลองให้ดูหน่อยลองถนนคนเดิน
แพนแพนดูหน่อยอ่าเนี่ยครับก็เป็น
มีแต่คนเท่านั้นที่เดิน นะครับถึงเรียกว่าถนนคนเดิน
<laughs> ใช่ ถ้าถ้ามีวัวเดินก็จะเรียกว่าถนนวัวเดิน
อืม
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศถนนคนเดิน
ใช่ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไป
ชม
ชม
ว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
บรรยากาศ อ่าไปชมบรรยากาศ
อืม บรรยากาศยามค่ำคืนถนนคนเดินณเวลาเนี้ยตอนนี้ประมาณสักสามทุ่มกว่าแล้ว
ตอนนี้ประมาณสามทุ่มครึ่งนะ
อืม อืมตามร้านอาหารร้านขายของ
ครึ่ง
gift ชง gift shop อะไรพวกนี้เขาเก็บกันหรือยังแล้วมีอะไรขายบ้างที่มันเป็น signature ของที่นี่มันมีอะไรบ้าง
ครับทั้งของกินทั้งของใช้นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ
ของกินของใช้ของดมของเลีย ของอะไรไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
ทุกอย่าง
เสียงเสียงเหมือนง่วงนอนนะ
ง่วงนอนมากวันนี้โอ้โห
วันนี้วันนี้ขี่รถกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงขี่รถมา
กี่กิโลจากชลบุรีวะเนี่ย บอกก่อนเออมันต้องว่ามันมันทำไมมันมีที่มาที่ไป
อ่า ก็เราๆ
เชียงคานเนี่ยข่าวทุกองโอ้โหดูดูดู
<laughs> หมายถึงหมายถึงเสื้อผ้า
ซูม
หมายถึง <laughs> หมายถึง
ดูดูดู อ่าดูดูครับดู เป็นไงเป็นไงอยากมาไหม
เสียงเสียงเสียงไม่ออก อ่า
อืม
อืม ที่ว่าขาวๆนี่นี่ที่ว่าขาวๆนี่หมายถึงเสื้อผ้า
อืม
ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวพี่
อ่า
สนใจ
เอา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 อะไรนะ เออ
อ่า ที่ว่าขาวๆนี่หมายถึงเสื้อผ้า
เสื้อผ้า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 หน้าผม
เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะ
ที่นี่ของของไม่เท่าไหร่ของไม่เท่าไหร่
ของไม่อะไรแต่
อืมตาลาย
ตาลาย <laughs> หมายถึงหมายถึงของเยอะดูจนตาลาย
วินเวียนศีรษะเพราะว่าเรา ของเยอะดูจนตาลาย
อืม นะครับ
อะไรวะไปเร็วเร็ว
อะไรเนี่ย
มาขอตังค์ไงค่ะ
ได้อะไรกันมาบ้างละ อะไรอ่ะ
เรียนเหรอ เรียนเรียน
ฮะ
ห้าไปร้อย
เป็นรางวัลอะไรอย่างเงี้ยเวลาเด็กทำดีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าทำเร็วอ่ะ ไม่ต้องกินหมูกระทะโอ้โหชิบหายเลยตบหัวตัวเองอย่างนี้นะ <laughs> ก็เชียงคานนี่ก็จะเจริญหูเจริญตาเพลิดเพลินเจริญใจกันไปทีเดียวเชียวอะไร
อ้าว พูดอะไรก็เผื่อเผื่อเมียตัวเองไปดู
อืม
วิดีโอด้วยนะ
อันนี้มันคือการแสดง
<laughs> การแสดงไงอันนี้แต่เราแสดงเหมือนแค่นั้นเอง
อ่าใช่การแสดง อืมแสดงสมจริง
อืม
สำหรับของของ signature ที่นี่ก็คืออะไรนะ
สาวสาว
อันนี้ผมไม่รู้เลยจริงๆอันนี้ตากล้องเป็นคนพูดนะ
สาวๆไม่ใช่นะเมหาเรื่องแล้วหมูกระทะก็ไม่ได้กินใช่
ตากล้องเป็นคนพูดนะ
ย้อนดูได้นะครับ
แสดงแสดง
แล้วก็แสดงแต่แสดงเหมือนแต่แสดงเหมือน
แสดงเอาแสดงแสดงทุกคนเลย แสดงทุกคน
อ่าก็เดี๋ยวจะ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะพาไป ชมเนาะภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของ
อืม ขอถ่ายรูปกับน้องไหมน้องเรียกน้องมาถ่ายรูปไหมยี่สิบบาทยี่สิบบาท
แดงมันไม่มันไม่จบสักทีเลย
ยี่สิบบาท หนูเอายี่สิบบาทไม่พี่บริจาคให้ไหม
มันไม่จบสักทีเลยเดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศนะครับว่าถนนคนเดินเชียงคานพี่สนใจกล้องก่อน ถนนคนเดินเชียงคานนะครับบรรยากาศยามค่ำคืนเนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่าของกินนะครับของกินที่เขา
ของดู
อ่าของกินของดูของใช้อ่าเป็นยังไงนะครับผม
ของดู อ่าของดูประเด็นของดู
ท่าน ท่านผู้ชมท่านใดนะครับเคยมาเที่ยวที่นี่แล้ว
กูอยากไปกระโดดน้ำแม่น้ำโขงตายวะ
<laughs> เคยมาเที่ยวที่นี่แล้วมีเมนูแนะนำหรือว่าอะไรเด็ดๆของที่นี่นะครับก็คอมเมนต์มาให้เราดูนะครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเรามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาตามรอยนะครับผม
ร้านดีๆ
โอเคสำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดู ภาพบรรยากาศที่ถนนเชียงคานเลยครับผม
เป็นมวย
<laughs> อันนี้เหมือนเงาตามตัว
เงาวัตุราช
<laughs> อะไรนะ ต้องชิมเดี๋ยวมันต้องชิมเลย
โอ้โหบางกี่ชอบนะมาร์ค เออขายกระดองมันมีแต่เปลือกอะเนาะเหมือนกินเปลือกไข่แล้วพี่รอบที่เรากิน นี่ สำหรับค่ำคืนนี้ก็
ก็
น่าจะมีมีเลยสามอ่ะ
หมายถึง
สี่
หมายถึงอะไร <laughs> อ๋ออันนี้หมายถึงว่ากินเบียร์สี่ขวด
อ่าสี่ขวดพอแล้วนอน
อ่ากินเบียร์สี่ขวดพอแล้วนอน
อืม
อะไรเนี่ย
เวลานี้เขาก็ปิดหมดนะ
ตูดตึกนวด
อืมเขาก็ปิดแล้วเขาเริ่มทยอยแล้วเพราะนี่ก็ดึกแล้ว
นี่ไงนี่ไงเขาก็มีนวดด้วยตูดตึก
เออ ตูดตึกนวด โอ้ย
อันนี้คือที่นวดนะครับ
เมื่อยเลยอ่ะ
แล้วดูทางทางเข้าไปนวด
หนักกว่าเดิม กระดูกลั่นลั่นเลยนะ
น่าเดินดีนะ
น่าเดินไม่น่าไม่น่าก็วิ่งหรอกเดินดีกว่า
ไม่น่าวิ่ง
เพราะถ้าเดินมันโอเค
เดินนี่มันชอบ Mission ของเราวันนี้คือ
โอ้โห
หาหากับแก้มกลับบ้าน
หาเธอที่สวยที่สุด
เจออีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชมมาดูกันว่ากับแก้มของเราคืนนี้นะ
อืม กับแก้มของเราจะขาว
<laughs> กับแก้มของเราคืนนี้จะเป็นอะไรนะครับ ในถนนคนเดินเชียงคานนะ
น่าจะเป็นแหนมไหมกินแล้ว
ไม่ดีไม่ดีหอยย่างไหม
อากุจะมาอากุจะมา
<laughs> อโบจามะเออเคยเคยได้ยินเคยได้ยินท่านผู้ชมที่มาเที่ยวแถวเลยนะครับ อยากได้ของฝากดีๆนะแล้วก็บรรยากาศในการเดิน
อืม
เดินชมนะฮะก็
เดินกระแทกไหล
<laughs> เดิน
อย่าตัดทิ้งนะท่านเนี้ย
<laughs> ครับก็มาเที่ยวกันได้เนาะที่เชียงคานนะครับที่เชียงคานนะครับ
ยังไม่โดนเลย
รับรองว่า
รับรองว่าคุณจะได้สลกีบลือฮึม
หอมทุกดวง สบายเฮ่
<laughs> ตอนนี้เวลาก็จะสี่ทุ่ม
ล่วงเลยเข้ามาถึงโปรเนีย
จะสี่ทุ่มนะครับผมพ่อค้าแม่ค้าก็จะเริ่มเก็บของกันไปแล้วนะครับ
ปู
นี่ไงนี่ไง อันนี้เป็นสามชั้นอะไรครับอันนี้สามชั้นเค็มๆหวานเค็มๆหวานๆอร่อยมาก ไม่นอนดึกแล้วเนี่ยดึกแล้วไม่นอนดึกแล้วไม่นอนเนี่ยพอดูก่อน กินเนี่ย เห็นไหมบอกมันไปซื้อ ครับแล้วพรุ่งนี้อยู่มางานต่อครับ ครับผมครับ ขอบคุณครับครับผม สี่โมงห้าโมงฮอดสี่ทุ่ม อืมครับ ได้ ได้น้ำมะพร้าวปั่นนะ ได้น้ำมะพร้าวปั่น คืนนี้แน่นอนเฮ้ย ตากล้องเราไม่ไม่ทำงานทำการนะตากล้อง ตากล้องได้หอยนะวันนี้วันนี้กินหอยกินหอยสดแล้วก็หอยย่างนะหอยสดกินมาแล้วนะหอยสดกินมาแล้วทำไมกินไม่ได้ เขาก็จะมีจักรยานปั่นให้เรา ใช่ใช่อากาศเริ่มเย็นนะช่วงช่วงนี้ก็ยังเย็นอยู่เนาะ แต่ถ้าเมษาเมษาไปแล้วเนี่ยจะร้อนละเมษา มีปลาหมึกย่างด้วยนะ ลองสองไม้ครับ
ดังแล้วเนาะ ครับ ใช่ไหม
แม่ค้าเขาก็เริ่มขายตั้งแต่สามสี่โมง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูใส่บาตรตอนเช้านะครับ
อืม
อืมแต่
พรุ่งนี้
เดี๋ยว
ลุ้นเอาลุ้นเอาว่าแบตหมดหรือเปล่า
เอ่อกิจกรรมกิจกรรมตอนเช้า
อ่าจะมีกิจกรรมอีกอันหนึ่งนะครับ
จะมีตักบาตร อ่า
ที่เชียงคานนะครับก็จะเป็น
ตักบาตรตักบาตรริมโขง
กิจกรรมพรุ่งนี้ก็จะตื่นมาแต่เช้าเช้ามากเลยนะพรุ่งนี้ก็
เออ อืมเช้าสิบโมงครึ่ง
สิบไม่ไม่ใช่ อันนั้นไม่ทันแล้วไม่ทันตักบาตรอันนั้นทันทัน
อืมไม่ทันกินละ
ทันเพลเขาเรียก
ทันเพล
ทำไมตื่นช้าครับ นี่เวลาจะหกโมงอยู่แล้วนะครับ ไปไปพร้อมยังครับ ไปลุยนะครับกิจกรรมแรกของวัน สวัสดีตอนเช้าเช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลา ตีห้า ตีห้าสี่สิบห้านะครับ กิจกรรมแรกของวันนี้นะครับ กิจกรรมแรกของวันนี้เราก็จะ ตักบาตรนะครับ ตักบาตรกันตอนเช้านะครับ ที่ด้านหน้าของโรงแรม เช้าจะปูเสื่อนะครับ ให้นักท่องเที่ยวตักบาตรนะครับทำบุญนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสมาชิกของเราเนี่ยตื่นกันทุกคนแล้วหรือยัง
อ๋อจะมารอไว้เลยเหรอ
พี่แอน
ว่าไงครับ
บอกให้หลับให้นอนไม่ยอมนอนพวกเนี้ย
คุณทำอะไรเมื่อคืน
อ๋อพวกนี้ คุณไปทำอะไรมา กิจกรรมแรกวันนี้นะครับ
ทำ
ตักบาตรตักบาตรตักบาตรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อก่อน
นี่เราเสียหนึ่งนะเสียหนึ่ง
โอ้ไม่ฟื้นหรอกมั้ง
หนึ่ง
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
ตอนนี้เวลา ตีห้าสิบห้า
กินข้าวเช้านะคะ ครับกิจกรรมต่อมากิจกรรมต่อมาเลยไปไหน กิจกรรมที่เราไปนี่คือไปไหน
อันนี้ก็เปิด
สนใจหน่อยกิจกรรมวันนี้หลังจากที่เราตักบาตรเสร็จนะครับเราก็จะมาขึ้นเรือนะครับ ชมบรรยากาศน้ำโขงนะครับสองฝั่งโขง
ชม อันนี้รู้สึกว่าน้ำจะแห้งนิดนึงจะเห็นโขดหินไปเลย
อันนี้จะเป็นช่วงช่วงเดือนกุมภาช่วงเดือนกุมภาเมษาเนี่ย
น้ำจะ
น้ำมันจะลง
อ่า
อ่าน้ำจะลงแล้วก็จะทำให้เห็นพวกเกาะแกงเล็กน้อย
แสดงว่าเหมือนเหมือนเหมือนที่บางแสนเลยเพราะว่าช่วงนี้บางแสนน้ำก็ลงเหมือนกัน
ใช่น้ำบางแสนลงทุกวัน
ตอนเย็น อ่าน้ำลงตอนเย็น
อันนี้ลงทุกปี
อ๋อลงทุกปีจากเปลี่ยนจากเออมัน
<laughs> ทุกวันเป็นทุกปี
อัตราส่วนมันต่างกัน
ใช่ใช่ใช่อันนี้จะลงประมาณอ่า
อ๋ออันนี้
<laughs> ระวัง ครับ อันนี้จะลงประมาณอ่าหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตร
<laughs> ลง
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับกิจกรรมต่อไปล่องเรือชมแม่น้ำโขงครับผม ขึ้นมาเอาจับจับ
ใช้นะคะระหว่าง
มือกล้องเป็นมือกล้องนะครับ เอา
ไปทางไหน ไปทางไหน
และขวามือของเราก็จะเป็นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ก็คือ
เชียงคาน
เชียงคาน
อ่าถนนคนเดินเนาะ
ถนนคนเดิน
ถ้าถ้าเป็นขวามือของท่านผู้ชมก็จะเป็น
อ่า
ประเทศลาว
ประเทศลาวนะครับ
สปลาว
อันนี้ก็เป็นเราเคยมาเราเคยมาเชียงคานเนี่ยสองรอบแล้วเนาะแต่ในการล่องเรือเที่ยวชมอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกมาที่ที่เรามานะครับ
อ่านี่เป็นครั้งแรก นะครับตอนนี้เราจะข้ามไปฝั่งลาวเพื่อไปตามหาสาวลาวที่หายไปที่เคยมาเข้าฝันและยามค่ำคืนนั้นและทิ้งคาบบางอย่างไว้ให้เรา
<laughs> ทิ้ง <laughs> อันนั้นเขาเรียกว่าฝันเปียกว่ะ
<laughs>
โอ้ยฝั่งนี้น้ำใสแล้วเนี่ย
อืม
วันนี้
ฝั่งนู้นน้ำขุ่น
มาร์คโปรดักชั่นนะครับเป็นตากล้องนะฮะ พิธีกรวันนี้ก็เป็นคู่ขวัญนะครับเมหนึ่งนะครับ พิธีกรคู่ขวัญ
ลองชมลองชมโอ้โหดูวันนี้บรรยากาศดีว่ามีหมอกด้วยนะครับหมอก
โอ้ยทะเลหมอก หมอก
หมอกหมอก
กลางภูเขา
หมอกแล้ว ตรงข้างหน้าเนี่ยเป็นเป็นแม่น้ำโขงเรามีหมอกละเลี่ยแล้วฉากหลังคือภูเขา โอ้โหผมมองแล้วฟินมากเลยถ้าได้เบียร์สักแก้วสองแก้วเลยผมว่าโอ้โหแบบ ผมไม่อยากจะพูดถึงเลยถ้ามีเด็กเด็กเอ็นคอยชงให้นะโอ้โหจะฟินเวอร์
คุณคุณก็ วนมาอีกแล้ว
ตรงที่เราจะไปนะครับก็คืออำเภอเมืองสนคามแขวงเวียงจันทน์
อากาศอากาศตอนนี้เย็นมาก
ผมทางคุณลุงคนขับเรือเนาะคุณลุงคนขับเรือก็บอกว่าอันนี้เป็นอ่า อำเภอชนะคามชนะ
ชนะใด อ๋ออันนั้นอันนั้นผา
เราเข้าไปใกล้ปั๊บทหารยิงเลย
ตุ่มสวนครับ
เคยไปไหมครับหาดนางคอย นะฮะ
ท่าตีนหมี
หรือสกายวอล์กนะครับ
ท่าตีนผี
สกายวอล์ก
เลยบ้าน
ถ้าฝั่งนั้นเงียบเงียบเนาะ
ที่หาดนางคอยไป
ฝั่งเรา
นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นแค่จุดๆอ่ะ
ฮัลโหล
นี่นะครับ
ฮัลโหล มีคนอยู่ไหม
เรานะครับก็ ไปมาหาสู่กันแต่สมัยนั้นนะครับ
นี่นะครับเป็นฝั่งลาวนะครับผม
เทียบท่าฝั่งเราแล้ว
เดี๋ยวนี้เกิดโรคโควิดเข้ามาก็โอ้ย
แต่เราจะเราจะขึ้นขึ้นฝั่งไม่ได้เพราะว่าเขาปิดประเทศอยู่นะครับตอนนี้ช่วงสถานการณ์
มันก็ไปกันยากนะครับ
แม่มาคุยอีกแล้ว
โควิด
ระหว่างอำเภอเมือง
โควิดนะช่วง
หัวเธอ
สารคามกับอำเภอเชียงคานบ้านเราก็มีประวัติมายาก
สถานการณ์โควิดนะครับ
น่าน่าไปเนาะ
ไหนร้านกาแฟเหรอ
นั่งเนี่ยน่าเป็นร้านอาหารนะเนี่ยสำหรับให้นักท่องเที่ยวไทยขึ้นไปนั่งกินแล้วก็กลับถ้าเป็น
วัดวัดวัดเรา
ดูเขาเป็นแบบ
บางครั้งก็
ยังรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมพื้นถิ่นเอาไว้ได้ดี
ลงมานอน นะ
เป็นเป็นประเทศหนึ่งที่รักษาวัฒนธรรมได้ดีนะครับตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันวัฒนธรรมสมัยก่อนณปัจจุบันก็ยังมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการแต่งกายอะไรพวกนี้นะครับ
นอนอยู่ที่แพ หาปลากัน นะครับ
การสืบ สาร
อ่าการสืบสานวัฒนธรรม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพอพอสืบปุ๊บอันนี้จะไปพันเลย พอคุณบอกว่าสืบปุ๊บอันนี้จะไปพันเลยรอพันเลย
<laughs>
เขารอพันอย่างเดียว
น้ำโขงนะครับ
บ้านพี่เมืองน้องเขาเรียกบ้านพี่เมืองน้อง
บ้านพี่อยู่ฝั่งกันนู้น
<coughs> บ้าน
บ้านนู้นอยู่ฝั่งกันนี้
บ้านนู้นฝั่งนี้ <laughs> เนื้อถูกไหมเนี่ย
อาบ อาบน้ำกัน
ไม่รู้เกิดไม่ทันเพลงนี้
อะไรนะ โอ้
อันนี้จะเป็นแก่งคุบคูนะครับแก่งคุบคู ครับก็จะ จอดเรือนะครับแล้วก็ให้เราลงไปถ่ายภาพนะครับ
อ่า
คิดว่านะคิดว่านะ
โอเคครับ อันนี้ที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยที่มีอะไรขวางลำน้ำอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นเป็นโขดหินธรรมชาตินะครับอันนี้น้ำมันลงแล้วมันก็เลย
นะครับ โขดหินนะครับ
ไอตอนเรือล่องแก่ง
มันก็เลยเห็นเป็นหินขึ้นมาเป็นโขดหินขึ้นมา
ต้องอยู่นิ่งๆนะครับเพราะว่าน้ำมันจะแรงมากนะครับ
ใช่
ใช่น้ำที่แรงเพราะว่ามันโดนบีบ
หัวเรือจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ
น้ำมันจะโดนบีบ บีบบีบให้เป็นเหลือทางเดียวน้ำมันเลยแรงมาก
ใช่ใช่น้ำมันจะแรงมากนะครับนี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับอันนี้เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแถวนี้นะครับเขาก็จะมาหาปลานะครับ
โอ้น้ำเชี่ยวขนาดนี้เลย
ตรงตรงนี้ก็จะมีปลาปลาเยอะนะครับปลาเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่ามันจะมาหลบหลบสายน้ำที่เชี่ยวนะแล้วก็จะหลบเข้าไป แล้วก็เป็นที่หาปลานะครับอุ้ยอุ้ยน้ำวนน้ำวน น้ำวนน้ำวน
สมาชิกบอกว่าให้พาไปดูใต้น้ำหน่อยเดี๋ยวพาระวังนะไปดูน้ำเลยนะ
ใส่ดูดูใต้น้ำ
ที่ผ่านไปก็
<laughs> เป็นอย่างเมื่อกี้ที่ใต้น้ำ
วิวสวยอีกวิวหนึ่ง
อ่าใต้น้ำเอาเห็นอะไรไหม
<laughs> เห็นอะไรไหมครับ
เออก็นั่นแหละ
เห็นพญานาคไหมเห็นพญานาคไหม
เห็นไหมวิบวิบวิบเออ ไม่เจอ สามารถกู้แต่แต่
โอ้
น้ำวนน้ำวน ใช่เนี่ย หมดจริงๆพี่นะ
อันนี้ดูกระแสน้ำนะครับกระแสน้ำแบบน่ากลัวนะครับ ไปแล้วไปแล้ว คนนะครับน้ำวน ไปแล้ว สมมุติว่าเราตกลงไปนะช่วงนั้นนะ <laughs> เป็นการรอด
ในอนาคตตรงเนี้ยก็น่าจะหมดนะหินตรงเนี้ยกัดเซาะไปเรื่อยอ่ะ
มันเซาะไปเรื่อยๆป่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาจอดนะครับถ่ายรูปนะครับผม ขนาด
นี่จะเป็นรีสอร์ทเป็นตลาดนะตรงเนี้ยตรงนี้เป็นตลาด
อืม
ตลาดนัดตลาดอะไรเขานี่แหละ
อืม
พี่จำได้พี่เคยมาอยู่
ของฟงของฝากอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อ่าใช่ใช่
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้โห
โอเค เราก็ขึ้นไปดูข้างบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ กลับขึ้นเรือนะครับ ผมเพื่อกลับไปที่พักนะครับผม สำหรับท่านท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ที่ไอเพื่อนๆนะครับที่มาที่เคยมาเคยมานะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ประสบการณ์เป็นยังไงมาแล้วเจอนู่นนี่นั่นนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกเราได้นะครับ หรือว่ามีกิจกรรมอื่นที่ว่าน่าสนใจนะครับน่าน่าสนใจกว่านี้นะครับ ผมก็แนะนำกันมานะมาครั้งต่อไปเราจะไป follow up ให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะครับผมใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไป
<laughs> เอาวันนี้เรามาดูอะไรกันครับเนี่ย
ดูดู
ถ้าเชิญชมสีหน้าแต่ละบุคคล ลองสู่เข้าไปใกล้
ต้องก่อน
ได้ ไม่ลืมอะไรบนเรือนะครับ ตังอยู่ข้างบน
สำหรับ อี พีนี้
สำหรับ อีพี นี้ก็ประมาณนี้ที่ท่านผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่ก็เป็นกิจกรรมสุดท้ายเนาะถือว่าสุดท้ายของ
สำหรับ
ของ อี พี นี้
อ่าของ อี พี นี้นะครับกิจกรรมสุดท้ายของ อีพีนี้
เมื่อกี้ไปไหนมา
เมื่อกี้เราไป
ก็ไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้
นั่งเรือนั่งเรือชมน้ำโขง
<laughs> นั่งเรือ นั่งเรือชมน้ำโขงล่อง
อาจจะมีบางคนนอนเรือไป
อืมนะครับบางคนนอนไป
อืม นอนไปนอนเรือไปแล้วก็นั่งเรือไป
แล้ว อืม
บางคนก็จะไม่สนใจใคร อยู่ไปวัน
<laughs>
บางคนก็เดียวดาย
ๆบางคนก็ปล่อยกูไว้คนเดียวรู้ว่ากูมาคนเดียวก็ปล่อยกูไว้คนเดียวทุกคนก็ไปอยู่กับเมียหมด
นี่ก็จะ
ที่ที่พาไปดูเมื่อกี้ก็คือแก่ง
แก่งคุดคู้อ่าที่พาไปดูเมื่อกี้ก็คือแก่งคุดคู้นะครับ
อ่า อืมเป็นบรรยากาศที่เย็นเงียบสงบล่องแม่น้ำโขงตอนเช้าหลังที่จาก
อืม
อากาศหนาวเลย
การกินข้าวต้มกินปลาตั้งโกกินกาแฟกินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยจั๊บ
น้ำส้มด้วย
กินบะหมี่กินก๋วยเตี๋ยวกิน
โอ้เยอะไปเยอะไป
ตอนเช้า
เยอะไป
นะครับแล้วเราก็มาล่องเรือเลียบแม่น้ำโขงแล้วก็สองฝั่งก็จะเป็นไทยลาวแล้วก็ชมบรรยากาศยามเช้าทะเลหมอกสวยงามจับใจเหลือเกิน
อ่า อืม
สำหรับคนเดียวดายก็คงไม่มีอะไรก็เชิญต่อต่อครับ
<laughs> ถ้าถ้าท่านผู้ชมเพื่อนๆคนไหนนะครับเคยมาก็เขียนเล่าประสบการณ์ได้นะครับอ่าที่ใต้คลิปนี้นะครับผมพี่เมย์มีอะไรไหม
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรนะครับว่า
มีอะไรบ้างในชีวิตเนี่ย
เหมือนเดิม
<laughs>
นอกจากเงินนอกจากทองเราจะมีไหมนะ
มีแต่เงินมีแต่ทอง
นี่มีแต่เงินแต่ทอง
ก็สำหรับ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมท่านใดนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ ชอบในคลิปที่เราทำขึ้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป อี พี ต่อๆไปนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับ พวกเราก็ขอลากันไปเท่านี้นะครับ ผมก็ติดตามกันต่อไปใน อี พี หน้านะครับ ว่าเราจะไปไหนนะครับ ผมก็พบกันใหม่นะครับ ผมกับ อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป